สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่เตรียมตัวจะสอบ Citizen นะคะ เพื่อนๆที่ได้ส่งใบสมัครนะคะ ที่จะสอบ Citizen นะคะ ในปีนี้นะคะ จนกระทั่งถึงพฤศจิกายนนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ยังจะได้แนวข้อสอบแบบเดิมนะคะ คือสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ และต้องตอบให้ถูก หก ข้อนะคะ หลังจากเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครที่ส่งใบสมัครนะคะ ตั้งแต่เดือนธันวานะคะ ก็จะเปลี่ยนด้วยข้อสอบนะคะ จะถูกเปลี่ยนนะคะ และก็ราคานะคะ ก็จะถูกปรับขึ้นจากเดิมนะคะ จากเดิมที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ อย่างที่หน่องเอ่อลงใบสมัครไปตั้งแต่ปีที่แล้วในเดือนธันวานะคะ ในธันวาปีนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนราคาขึ้นมานะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เศษๆนะคะ ก็เกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะ และข้อสอบก็จะถูกเปลี่ยนนะคะสำหรับคนที่สมัครในเดือนธันวาของปี สองพันยี่สิบ นะคะ ข้อสอบก็คือจะถูกเปลี่ยนเป็น คำถามนะคะ คำถามจะเป็น ยี่สิบ ข้อนะคะ และต้องตอบให้ถูก สิบสอง ข้อ จากเดิมเนี่ยเขาจะมีคำถามแค่ สิบ ข้อนะคะ ต้องตอบตอบถูก หก ข้อ แต่ ในกฎใหม่ก็คือจะต้องตอบ คำถามนะคะ ให้ถูก สิบสอง ข้อ และข้อสอบก็จะถูกถามในจำนวน ยี่สิบ ข้อ แต่ในกฎใหม่เนี่ยก็คือจะถูกถามทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเต็มเลยนะคะ นี่ก็นี่ก็จะเป็นอะไรที่ยากขึ้นนะคะสำหรับ กฎกติกาการสอบ Citizen นะคะ ในแบบใหม่ ทีนี้ในกฎเดิมนะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของคำถาม ใน part ส่วนตัวในเขาเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ มันก็จะมีคำถามเหมือนเดิมนะคะ เรื่องของการ เรื่องของครอบครัว เรื่องของ การทำผิดกฎหมายต่างๆนะคะ ในในนั้นมันจะเป็นส่วนแรกนะคะ อย่างตอนที่น้องไปสอบมันก็จะมีส่วนแรกที่เขาจะถามนะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นส่วนที่เขาจะเริ่มต้นถาม ทีนี้ ในส่วนอีกสองส่วนก็จะเป็นข้อสอบของประวัติศาสตร์การเมืองนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษเขาก็จะทดสอบภาษาอังกฤษของเรานะคะ ในขั้นพื้นฐานก็คือมีการอ่านนะคะ ในส่วนแรกก็คืออ่านภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ ส่วนที่สองก็คือเขียนก็ซึ่งแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะเริ่มจากเขียนก่อนนะคะ ให้เรา ให้เราเขียนนะคะ ก็คือเขาก็จะอ่าน ข้อสอบแล้วให้เราเขียนลงไป ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะทดสอบแค่พื้นฐานเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร ซึ่งก็จะเป็น ในเรื่องราวของข้อสอบทั้งหมดที่เราได้อ่านมานะคะ มันก็จะอยู่ในข้อสอบนั่นเอง ทีนี้ ข้อยกเว้นนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุนะคะ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถือใบกรีนการ์ดนะคะ ใบเขียวจำนวน ยี่สิบ ปี หรือผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แล้วถือกรีนการ์ดมา สิบห้า ปีนะคะ ในกฎนี้นะคะจะมีข้อยกเว้นก็คือไม่ต้องทดสอบภาษาอังกฤษค่ะ ไม่ต้องอ่านเขียนนะคะ ไม่ต้องทำข้อสอบอ่านแล้วข้อสอบเขียนนะคะ ก็จะแค่ทำข้อสอบของประวัติศาสตร์นะคะ การเมืองที่เขาจะถามเราเรื่องของประวัติศาสตร์เท่านั้น ทีนี้เอ่อคำถามก็จะเป็นจำนวน ยี่สิบ ข้อนะคะ แล้วก็ต้องตอบถูก สิบสอง ข้อนะคะ เช่นกันนั่นก็คือจะสอบแค่นี้นะคะ ส่วนอีกข้อยกเว้นก็คือผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แล้วถือกรีนการ์ดมานะคะจำนวน ยี่สิบ ปีนะคะ ผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้จะได้ส่วนลดนะคะ ในข้อสอบก็คือจะ ตอบข้อสอบนะคะ แค่ สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อก็คือ สิบ ข้อจะต้องตอบถูกแค่ หก ข้อเท่านั้น อันนี้ก็คือจบ แล้วก็สามารถที่จะมีล่ามนะคะนำเข้าไปได้อธิบายให้เราเข้าใจในภาษาของเราได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวของการสอบ Citizen นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็มีความพร้อมที่จะสอบแล้วนะคะ มีการอยู่ในอเมริกาที่ระยะเวลา สอง ปี เก้า เดือนนะคะ หรือง่ายๆก็ประมาณสัก สาม ปีเนี่ยก็ apply ใบสมัครได้แล้วนะคะ สามารถที่จะสอบแล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมอ่านหนังสือได้เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งปล่อยเวลาผ่านไปก็ค่าสมัครสอบก็แพงขึ้นนะคะ ข้อสอบก็ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ การสอบเนี่ยเขาให้โอกาสเราสองรอบก็จริงนะคะ เหมือนกับว่าสอบรอบแรกไม่ผ่านให้สอบรอบสองนะคะ มีการแก้ตัวในรอบที่สองไม่เสียค่าสมัครนะคะ แต่ว่าก็เสียเวลาเนอะถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสสอบนะคะ ก็ทำให้เต็มที่นะคะ วันนี้นะคะหน่องก็ แวะมานะคะ แบ่งปันเรื่องราวที่เพื่อนๆที่อยู่อเมริกานะคะ น่าจะได้รับทราบเอาไว้นะคะจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ